สวัสดี Trader กองทุนทุกท่านนะครับ ตอนนี้เนาะผมอยู่ในกองทุน ICfunded นะครับ ก็มองดูจากหน้าปกก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าวันนี้ผมจะมาซื้อพอร์ตสอบมาสมัครสอบทางกองทุน ICfunded ให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็เนื่องจากเมื่อวันศุกร์นะครับผมได้โพสต์ทางเพจ Facebook เนาะผมมีตัวเลือก 3 กองทุนนะครับที่ผมได้ดูไว้เนาะได้เล็งไว้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าทั้ง 3 กองทุนเนี่ยผมสามารถสอบได้ทั้ง 3 กองทุนนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันผ่านการพิจารณามาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ 3 กองทุนที่ผมมองไว้นะครับนั่นก็คือกองทุนแรกก็คือ FTMO นะครับเพราะว่าเขามีส่วนลดเนาะจากพอร์ต 10,000 นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีพอร์ตกับ FTMO นะครับก็ซื้อครั้งแรกนะเพื่อนๆก็จะประมาณ100 ดอลลาร์นะครับแล้วก็กองทุนที่2นะครับก็คือ ICfunded เนาะพอร์ต 10,000 นะครับก็จะราคา 99 ดอลลาร์นะครับแล้วก็ MP Fund เนาะเพื่อนๆพอร์ต 10,000 นะครับก็นี่ก็จุดเด่นก็คือการ pay out เร็วเนาะก็สามารถถอนได้ใน 7 วันนะครับแล้วก็ค่าสอบก็ไม่แพงนะครับก็มี discount กับทาง prop firm Match นะครับแต่ว่าผลโหวตนะเพื่อนๆสำหรับผลโหวตวันนี้นะครับก็สรุปได้นะว่าเป็นทางกองทุน ICfunded นะครับก็มีคนโหวตมา 51% นะครับแล้วก็มี FTMO โหวตมา 48% แล้วก็ MP Fund มีอยู่ 1% นะครับวันนี้ผมจึงจะมาซื้อพอร์ตสอบนะครับก็ตามผลโหวตที่เพื่อนๆหรือผู้ติดตามนะครับอยากเห็นผมสอบกองทุนนี้นะครับผมก็จะเชื่อเสียงส่วนมากนะครับก็บอกแล้วเนาะว่าผมพิจารณามาดีแล้วนะครับก็คือถ้าผลโหวตออกกองทุนไหนนะครับผมก็จะซื้อสมัครสอบกองทุนนั้นให้เพื่อนๆชมนะครับเนาะทาง ICfunded เนาะก็อย่างว่านะครับคิดว่าคนไทยหลายๆคนนะครับก็เป็นลูกค้าของทาง IC Market นะครับก็คิดว่าทั้งการตลาดในประเทศไทยนะครับเขาก็ดีเนาะแล้วก็เป็นกระแสที่นิยมนะครับคนไทยเนี่ยสอบกันเยอะเนาะแล้วก็ให้ความสนใจกันเยอะนะครับผมทำรีวิวไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนนะครับคลิปรีวิวก่อนที่จะเปิดกองทุนหรือคลิปหลังจากที่เขาเปิดให้บริการนะครับก็ถือว่า มีเป็นการตอบรับที่ดีเนาะมีคนไทยสนใจเยอะจริงๆนะครับก็เหมาะสมแล้วนะครับที่ทางกองทุน ICfunded เนี่ย คนจะโหวตมากกว่า FTMO นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาซื้อพอร์ตสอบทางกองทุน ICfunded ให้เพื่อนๆชมละกันนะครับเดี๋ยวผมจะทบทวนกฎเบื้องต้นหน่อยละกันนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาสมัครสอบพอร์ต 10,000 ดอลลาร์นะเพื่อนๆซึ่ง Profit Target นะครับเฟสแรกก็จะอยู่ที่ 10% นะครับแล้วก็เฟสที่ 2 จะอยู่ที่ 5% เนาะเพื่อนๆ Min Max Trading Day นั่นก็คือการเทรดขั้นต่ำนะครับก็คือเขาบังคับให้เรามีการเปิดเทรดขั้นต่ำเฟสละ 5 วันนะครับก็คือผมต้องเทรดขั้นต่ำ5วันถึงจะสามารถสอบผ่านได้แต่ละเฟสนะครับเพื่อนๆ leverage นะครับทาง คู่เงินเนาะก็จะอยู่ที่ 50 ต่อ 1 นะครับ ส่วนทองคำจะอยู่ที่ 10 ต่อ 1 เนาะเพื่อนๆ ก็ leverage ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ leverage ถือว่าไม่สูงนะครับสำหรับสายไม่ใช่สาย overtrade ไม่ต้องซีเรียสเนาะเพื่อนๆ ถือว่าไม่ได้เป็นปัญหานะครับ แต่จะมีข้อเสียหน่อยเนาะก็คือการเหมือนประมาณว่าการ pay out ครั้งแรกนะครับ profit split การแบ่ง profit share นะครับเราจะได้อยู่ที่ 75 นะครับเราจะได้อยู่ที่ 75 แต่ว่าถ้าหลังจากเดือนนะครับเพื่อนๆ หรือหลังจากการถอนครั้งแรกเนาะเราก็จะได้ profit share อยู่ที่ 80% นะครับเพื่อนๆ ตามกฎเนาะตามที่หลายๆ คนสอบมาเนาะเพื่อนๆ เราสามารถถอนเงินทันทีนะครับหรือถอนครั้งแรกได้ภายในหลังจากที่เราเทรดมาการถอนครั้งแรกก็คือ 14 วันนะครับเพื่อนๆ แต่เราจะไม่ได้ค่า refund หรือค่าสมัครพอร์ตสอบเนาะ ถ้าหากเรารอ 30 วันนะเพื่อนๆ เราถอนพร้อม Profit Share ครั้งแรกนะครับ เราก็จะได้รับค่า refund นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ way หรือว่าแล้วแต่ทางเลือกของ คนคนนั้นนะครับ ว่าเขาจะเลือกแบบไหนเนาะจะเลือกถอนเอากำไรก่อนหรือเปล่า 14 วันแรก หรือจะรอ 30 วันเพื่อรับ refund เนาะอันนี้ก็ต้องรอดูอนาคตแล้วกันเนาะเพื่อนๆ ส่วนค่าสมัครนะครับก็จะอยู่ที่ 99 ดอลลาร์นะครับ ค่าใช้จ่ายตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ 3,400 นะครับผ่าน 3,500 ได้เนาะวันนี้ผมคิดว่าผมจะมาตัดบัตรเครดิตนะครับ เพราะว่าเห็นหลายคนมีปัญหาทางด้านการจ่ายนะครับผ่าน QR code นะครับ เห็นรู้สึกว่ามันมี QR code ให้เราเปย์เนาะแต่ว่ามันมีปัญหาเนาะแล้วก็หลายคนก็ไม่สามารถจ่ายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อผ่านบัตรเครดิตแล้วกันจะได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เข้ามาใน dashboard นะครับ มีการสมัครไว้เนาะแต่ว่ายังไม่เคยซื้อพอร์ตสอบเนาะเพื่อนๆก็เราก็กดไปได้เลย ทางกองทุนนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มอยู่ 3 แพลตฟอร์มให้เราเลือกนะครับ นั่นก็คือ cTrader นะครับ MetaFi แล้วก็ MetaFour นะครับ MT5 MT4 เนาะก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ผมสะดวกที่ MetaFi แล้วกันนะครับ ผมจะเทรดที่เลือก MT5 เนาะแล้วก็ เลือกพอร์ตสอบ 10,000 นะครับเพื่อนๆราคา 99 ดอลลาร์ แล้วก็กด select ไปเลยนะครับ กดเลือกไปเลย ด้านซ้ายนะครับ your information เนาะช่องแรกก็เป็น first name last name นะครับ ก็มีกรอกไว้ให้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนที่สมัครเนาะก็มีการกรอกไว้ให้แล้วนะครับ อีเมลเนาะที่เราล็อกอินมา phone number นะครับก็ผมกรอกไว้แล้วนะครับ address นะครับผมจะใช้เป็นแค่บ้านเลขที่ละกันนะครับ ก็ผมกรอกใส่บ้านเลขที่ไป country จะเป็น drop down นะครับให้เราเลือกเนาะก็เลือกเป็นที่ Thailand นะครับ City ก็ใส่จังหวัดเราไป State นะครับก็จะเป็น drop down ให้เราเลือกนะครับว่าเราอยู่จังหวัดไหนเนาะกรอกไปนะครับว่าเราอยู่จังหวัดไหนโอเค ผมเลือกจังหวัดแล้วนะครับ Zip code ก็จะขึ้นอัตโนมัติเนาะเพื่อนๆก็คือรหัสไปรษณีย์นะครับก็นี่ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านขวามือนะครับเราก็มาดูตรวจสอบ detail นะครับว่าเป็น ที่เราเลือกเนาะก็คือ Meta 5นะครับแล้วก็เป็นพอร์ตสอบ 10,000 ดอลลาร์นะครับเป็น evaluation เนาะ Add on เนาะก็น่าไม่มีนะครับตอนนี้ก็ไม่มี Add on อะไรให้เราใช้เนาะ เงินที่เราต้องจ่ายก็คือ 99 ดอลลาร์นะครับส่วน Discount Code นะก็ทางโปรโมชั่นของทาง ICfunded ไม่มีนะครับแล้วก็มี Affiliate Code นะก็เป็นรหัสแนะนำเนาะเพื่อนๆก็ผมไม่มีใครแนะนำเนาะก็ไม่ต้องกรอกเนาะก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะครับ Total ก็เงินราคาจ่ายโอเคสรุปก็คือมันไม่มีส่วนลดเนาะเพื่อนๆ Region นะครับก็เราก็ใส่ทวีปเนาะเพื่อนๆทวีปก็จะมีให้เราเลือกก็มีแอฟริกาอเมริกาเอเชียยุโรปนะครับเราก็เลือกเอเชียนะครับแล้วก็เลือก Payment เนาะเขาก็จะมีเนี่ยผมเห็นคนไทยนะครับเห็นเขาบอกว่ามีการจ่ายเป็น Papaya Pay นะครับก็คือสำหรับคนไทยเลยนะครับก็เห็นเลือกกันแล้วก็จ่ายมีปัญหานะครับบางคนก็อาจจะจ่ายได้แหละบางคนก็อาจจะจ่ายไม่ได้อันนี้ผมก็ไม่ทราบไม่แน่ใจแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะขอใช้เป็น Visa Mastercard แล้วกันนะครับเนาะเพื่อนๆสำหรับSolid Payment เนาะแล้วเราก็เลือกคลิกนะครับเลือกติ๊กช่องทั้ง3ช่องนะครับแล้วก็กด continue ไปเลย รอนะครับก็เดี๋ยวรอ โอเคครับเขาก็จะให้เรากรอกรหัสบัตรเนาะเดี๋ยวผมขอตัวกรอกรหัสบัตรก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคครับตอนนี้ผมก็กรอกรหัสบัตรนะครับ number กรอกแค่3ช่องนะครับสำหรับใครที่เคย จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับจ่ายสินค้าออนไลน์นะครับ ก็ไม่ยากนะครับเนาะก็เราแค่กรอกรหัสบัตรเครดิตนะครับส่วนติ๊กข้อนี้นะครับก็คือว่าจะเซฟบันทึกในการจ่ายครั้งต่อไปหรือเปล่านะครับก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับเราก็กด Pay 99 ดอลลาร์ไปได้เลยนะครับเนาะ มารอดูกันนะครับ Payment progressing โอเคก็จะมีการยืนยันนะครับเพราะว่าผมตัดผ่านกรุงไทยนะครับเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวกดยืนยันก่อนนะครับเขาก็จะให้กรอกOTP นะครับก็เดี๋ยวเตรียมกรอกรหัส OTP พอใส่กรอกรหัส OTP นะครับก็กดดำเนินการต่อไปเลยนะครับว่าให้เรายินยอมตัดบัตร 99 ดอลลาร์นะครับก็เรทเป็น 99 ดอลลาร์เนาะโอเคตอนนี้ก็ตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับก็สรุปตัดเป็นเงินนะครับ 3,457 บาทเนาะเพื่อนๆก็เกือบ100 ดอลลาร์นั่นแหละแล้วก็มีค่าฟรีค่าบริการเล็กน้อยนะครับเนาะก็กดไปดูสิ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้รับเฟส1แล้วนะครับ ก็สามารถ เทรดได้ทันทีเลยเนาะเพื่อนๆ ก็ถ้าหากเราไปล็อกอินอุปกรณ์เนาะผมเทรดผ่าน MT5 นะครับ เราก็ไปล็อกอินผ่าน MT5 ได้เลยเนาะซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 1 กันยาเนาะก็เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับ เงินที่ผมเอามา ซื้อพอร์ตสอบหรือมาจ่ายค่าสอบเนี่ยก็เป็นกำไรจาก Funding Pips นะครับซึ่งผมเพิ่งถอนไปเนาะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดเป็นการลงทุนกระจายความเสี่ยงนะครับ แล้วก็เพิ่มการลงทุนเนาะเพื่อนๆก็จะมาสอบ ส่วนจะสอบผ่านหรือไม่ผ่านอันนี้ผมไม่ confirm ตัวเองนะเพื่อนๆเนาะก็ไม่รู้นะครับว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะสอบผ่านเสมอนะครับ ไม่ใช่ว่าสอบผ่านตลอดนะครับ ก็มีตก มีตกมีสอบตกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ก็แน่นอนแหละผมก็อาสามารีวิวนะครับ แล้วก็มาทำมานำเสนอเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับ ก็เพราะว่ามันคืออาชีพเสริมของผมเนาะเพื่อนๆผมก็ตั้งใจที่จะเป็น Trader ที่ดีเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีรายได้เสริมเพิ่มช่องทางรายได้ของเรานะครับ หรืออนาคตอาจจะเป็นอาชีพหลักของผมแล้วกันเนาะก็คิดว่าอนาคตผมก็อยากจะเป็น full time trader นะครับ เป็น property trader เป็น Trader กองทุนอย่างเต็มตัวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าจะสนับสนุนแล้วก็ดู YouTube เนาะการเทรดของผมเนี่ยจะดีหรือไม่ดีจะสามารถเลี้ยงชีพตัวเองได้หรือเปล่าก็อยู่ที่เพื่อนๆติดตามชมด้วยนะครับ ว่าผลงานมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ